ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาต้องยอมรับว่ายังคุกรุ่นอยู่นะคะพี่สำราญ
ใช่ครับเมื่อวานเนี่ยนะต้องชื่นชมกองทัพภาคที่1หน่อยนะเมื่อวานแถลงเนี่ยโหจัดเต็มเลยนะครับเสนาธิการกองทัพภาคที่1พันเอกอะไรนะพลตรีอะไรนะผมลืมชื่อท่านซะแล้วนะแถลงชัดถ้อยชัดคำเลยนะใส่ตรงไปตรงมาเลย ปัญหาว่าสถานการณ์มันจะพัฒนาไปในทิศทางใดนะมันจะดีขึ้นไหมเพราะว่าทางสมเด็จฮุนมาเน็ต นะทำหนังสือร่อนถึงโลกถึงผู้นำโลกน้องหมิว
เร็ว
รวมทั้งประธานอาเซียนด้วย
คือเร็วจริงๆ
คือไปกล่าวหาไทยว่าไทยไม่ยอมรับกติกาข้อตกลงหยุดยิงโน่นนี่นั่น
และขอให้อาเซียนเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้
ใช่ ดังนั้นเราต้องให้ใครวิเคราะห์ครับ
ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศนะคะรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรนะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณหมิวครับคุณสำราญครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ น้องเหมียวเชิญเลย
สถานการณ์ไทยกัมพูชาอาจารย์มองเกมของฮุนมาเน็ตตอนนี้ยังไงคะ
ครับก็เป็นลูกไม้เก่าที่ยังได้ผลอยู่บ้างนะครับถึงแม้ว่าจะลดลง นะครับหลังจากการที่เราพยายามที่จะ ลดพื้นที่ ที่กัมพูชาไปใช้ในเวทีโลกเวทีนานาชาติอย่างเวทีอาเซียน เมื่อไม่กี่ วันที่ผ่านมานะครับที่รัฐสภาอาเซียน กัมพูชาก็พยายามที่จะ ขอให้มีการบรรจุวาระเรื่องความขัดแย้งระลอกใหม่เข้าไปแต่เผอิญฝ่ายค้านเรา รู้ทาง
ค่ะ
ก็เลยไปค้านไว้นะครับ อันนี้ก็ ค้านด้วยเงื่อนไขว่าต้องถอน กำลังถอนอาวุธก่อนนะครับกู้ทุ่นระเบิดก่อน ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก่อนก็ทำให้กัมพูชา นะครับไม่สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้มากเท่าไหร่ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับคุณหมิวครับคุณสำราญครับ
ครับ
ค่ะ
พอเรา เริ่มตั้งหลักได้ที่สหประชาชาติหลังจากที่สหประชาชาติให้เวที กัมพูชา ที่คณะมนตรีความมั่นคงเราก็ตกใจนะครับเผอิญว่า ทีมไทยทูตที่นั่นก็ไหวทันก็เลยชี้แจงอย่างแข็งขันแต่ก็จริงๆก็ไม่ทันเขาไปเปิดพื้นที่แล้ว2 ครั้ง ก่อนหน้านี้ปี51กับ54เขาเปิดพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอปีนี้เขาเปิดได้แล้วก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องไปชักจูงมาเลเซีย นะครับเข้ามาแทรกแซงเรากำลังเข้าไปสถาปนา พื้นที่ ผลักดันคนเนี่ยครับออกจากบ้านหนองจานบ้างนะครับที่อื่นๆบ้างอย่างที่เป็นกรณี ที่เห็นนะครับมาเลเซียก็เข้ามารีบห้ามทัพนั่นก็ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสำหรับเรา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ มาสู่ระลอกใหม่ของสงครามภาค2โดยใช้ประชาชนเป็นโล่เป็นเครื่องมือนะครับเพราะว่าภาคแรกเนี่ยมันโดนกำกับด้วยกลไกหยุดยิงชั่วคราว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีคณะผู้สังเกตการณ์เพราะฉะนั้น พอกัมพูชาทอดไมตรียื่นเงื่อนไขใหม่ให้รัฐบาลใหม่ แล้วตอนแรกก็มีทีท่าว่าจะตอบรับเปิดด่านจันทบุรีตราดแต่พอ ประชาชนคัดค้านรัฐบาล ว่าที่รัฐบาลตอนนี้เป็นรัฐบาลเต็มตัวแล้วนะครับกลับหลังหันกัมพูชาก็เลย เริ่ม มาตรการกดดันเราเปิดศึกรอบใหม่ทันทีเลยและเป็นระบบเลยครับคุณสำราญครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมิวครับที่สหประชาชาติที่นานาชาติ ที่อาเซียน มหาอำนาจต่างๆในพื้นที่นะครับแล้วก็พร้อมกับบินลาดตระเวนก็คือทำแล้วก็ คุณมาลีก็กลับมาพร้อมเลยนะครับในรอบนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเขาเตรียมการจดหมายเนี่ย
อือฮึ
แทบจะแค่เปลี่ยนวันที่แล้วครับคุณสำราญกับผมกับคุณหมิวเนี่ยร่างไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอกครับ
เนี่ยหมิวกำลังจะถามเลยว่าการที่มันมีเหตุการณ์ปะทะที่บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วนะคะแล้วก็เรามีการใช้ตำรวจคฝ.เข้าไปควบคุมสถานการณ์หลังจากนั้นฮุนมาเน็ตโพสต์เลยนะคะฟ้องสหประชาชาติฟ้องไปที่อาเซียนแล้วเขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยโทรคุยกับอันวาอิบราฮิมเรียบร้อยประธานอาเซียนขอให้เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าเขาถูกไทยรังแกตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนว่ากัมพูชาจัดฉากทุกอย่างถูกไหมคะอาจารย์
ครับ จะเรียกว่าจัดฉากก็ได้ครับจะเรียกว่าการละครหรือว่า เวทีที่เขาชำนาญก็ได้นะครับ
อืม
เมื่อปี 54 เนี่ยนะครับที่สหประชาชาติตอนนั้นผมก็ไป ร่วมด้วยนะครับไปพบกับเลขาธิการสหประชาชาติตามนายกรัฐมนตรีไป จดหมายที่ไปล่วงหน้านั้นลงวันที่ไว้ก่อนแล้วนะครับยังก็รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ปะทะกันเราก็งงนะครับต้นเดือนเมษายน
อืม
อืม
นะครับ ไอ้นี่เป็นพฤติกรรมซ้ำซากซึ่งเราก็หวังว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนจะมาเจ้าหน้าที่คนไหนจะอยู่หรือจะไปก็น่าจะรู้ทางกัมพูชาแล้วไปดักทางให้ดีแต่ปรากฏว่ามันไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นครับมันยังอ่อนแอ สะสมกันอยู่มันยังเป็นแท่งในการทำงานอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหานะครับ อาจจะต้อง ระวังรัฐบาลใหม่จะต้องแก้ให้ได้ยกตัวอย่างเช่นเวลา ทีมรัฐบาลยกไปคุยเรื่องการค้ากับสภาหอการค้าต่างๆนะครับ
ครับ
ที่น่าแปลกคือรัฐมนตรีต่างประเทศก็ไม่ไปอะครับ ที่ก็ควรจะไปเพราะส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องด่านไม่ใช่เหรอครับเป็นเรื่องเศรษฐกิจชายแดนด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่
แล้วก็เป็นเรื่องนี่ปากท้องประชาชนของทั้งสองประเทศ แล้วเวลา คนถามเรื่องด่านคนถามเรื่องเหล่านี้นะครับก็ดูยืนงงๆอยู่บนเวทีนะครับกระซิบกระซาบกัน
อืม
นะครับของฝ่ายทีมเศรษฐกิจเขาอาจจะไม่ได้รับการให้ข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงหรือว่าฝ่ายต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับสัญญาณอย่างเงี้ยกัมพูชาก็จะมองว่าเหมือนเดิมก็เขาก็เลยกดปุ่มใหญ่เลยครับตอนนี้
เขาจัดฉากทำไมคะอาจารย์เขาอยากปะทะกับเราอีกรอบเหรอคะ
อืม
คุณหมิวต้องโทรสายตรงไปถามคุณมาลีดีไหมครับ
<laughs> กลัวจะไม่รับสาย
จะได้คำตอบแบบน่าจะตรงใจกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
อืม
นะครับแต่ถ้าจะให้เดานะครับถ้าจะให้ จับทางดูนะครับซึ่งก็ทำมาโดยตลอดก็หนึ่งก็คือว่า พอไม่ได้ดังใจอะครับ
ครับ
พอทอดไมตรีแล้วไม่ได้ดังใจอย่างนี้ทุกครั้งเลยคุณสำราญจำได้ดี
ครับ
นะครับพอส่งนักโทษให้เรานะครับพอเราไม่ส่งให้เขาเนี่ยโอ้โหมาเป็นชุดนะครับ
อ๋อ
แล้วระยะหลังนี่หนักข้อเข้าไปอีกมาปรากฏว่าคนของเขาเสียชีวิตในบ้านเราเลย นะครับพอไม่ได้เปิดด่านพอไม่ได้ดังใจเรื่องพลังงานไม่ได้ดังใจเรื่องต่างๆนะครับ การกดดันก็ตามมาด้วยวิธีการแบบนี้ครับร้องเรียนเรากล่าวหาเรา นะครับแล้วก็ปะทะกับเราแล้วพอปะทะเราก็ต้องต่อสู้ป้องกันตัวเขาก็เอาตรงนี้ครับย้อนกลับไปที่เวทีนานาชาติ
ครับ
แต่เพิ่มว่าเดี๋ยวนี้นานาชาติก็แบ่งเป็นสองฝ่ายชัดเจนขึ้นนะครับก็พูดง่ายๆว่าก็รู้ทาง
ครับ
แต่ว่าฝ่ายที่ยังให้ พื้นที่ฝ่ายที่ยังมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันอยู่กับกัมพูชานี่ก็เยอะนะครับ
ครับ
ค้าขายลงทุนพลังงานฐานทัพนะครับ พูดแล้วคุณสำราญคงนึกชื่อประเทศออกนะครับ
ใช่ใช่
ก็ยัง
ครับ
ว่ามีอะไรบ้างเขาก็ไม่ทิ้งหรอกครับกัมพูชาเพราะฉะนั้นรับข้อมูลเราไปเขาก็รับอะครับแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากอย่างเช่น กดดันแต่บางประเทศก็เริ่มขยับนะครับกลุ่มออตตาวาเนี่ยมันรุนแรงมาก
ครับ
กับระเบิดเป็นพันๆลูกเนี่ยมันใช้ได้ยังไงนะครับองค์กรเสียหายหมด
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
นะครับเขา
เขาขยับช่วยเราหรือช่วยใครอาจารย์ปณิธาน
ช่วยเขาเองก่อนนะครับเรื่องผลประโยชน์ของเขา
อ๋อ
เรากำลังรบกันอยู่เขาก็อยากจะขายสินค้าอยากจะส่งสินค้าอุตสาหกรรมมันจะทำได้ยังไงครับสินค้าเหล่านี้ก็เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เขาเข้มแข็งนะครับไม่มีใครเขาทำกันแต่ว่าเราก็เข้าใจนะครับมันก็เป็นผลประโยชน์ของเขา
อืม
งั้นเราก็ต้องขอให้เขาไปกดดันกัมพูชาก่อนไม่ถอนกำลังนะครับส่งสินค้าไปมาเปิดด่านเดี๋ยวก็มีปัญหากันอีกถ้าไม่มีความปลอดภัยไม่มีการกู้ทุ่นระเบิดถูกไหมครับ
สรุปว่าอุตอตตาวาก็ไม่ได้ช่วยเราจริงไม่ได้เอียงมาทางเราเลยใช่ไหมถ้าถามแบบชาวบ้านเนี่ย
ก็ดีขึ้นครับแต่ว่ายังพูดง่ายๆว่ายัง มีคำพูดที่ลื่นหูหวานหูมีคำพูดที่ขู่กัมพูชาแต่มันต้อง take action หรือว่าปฏิบัติจริงอย่างเช่นการตัดเงินช่วยเหลือ
ครับ
การประจานประนามอย่างชัดเจนนะครับกัมพูชานี่อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้ไม่ทำตามข้อตกลงออตตาวามานานแล้วครับไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาวมันมีบัญชีอยู่ว่า3 ปีต้องทำอะไร5 ปีต้องทำอะไร
ครับ
ก็ล้มเหลวมาโดยตลอดแล้วก็อย่างนี้มีรายงานสัปดาห์นี้มีรายงานออกมาใหม่ๆว่าล้มเหลวไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ
ครับ
บริหารเศรษฐกิจนี่ล้มเหลวมาก นะครับแล้วยังไปแก้กฎหมายอ้างความมั่นคง อ้างสงครามกับไทยแล้วไปละลานฝ่ายค้านนะครับไปกล่าวหาฝ่ายค้านของเขาว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงอันนี้สื่อตะวันตกในวอชิงตันดีซีเนี่ยรายงานละเอียดยิบเลยครับ ว่าทำอะไรบ้าง
อ๋อ
แล้วก็ได้รายได้มาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เท่าไหร่มีคนกี่แสนคน
อืมอืม
นะครับเรื่องเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เขาอาจจะต้องประเด็นที่สองคือเบี่ยงเบนความสนใจ
ครับ
นะครับในเรื่องปัญหาของเขาเองมาสู่การทะเลาะเบาะแว้งกับไทย นะครับแล้วทำให้ประเทศที่ลงทุนในบ้านเขาอกสั่นขวัญผวาต้องมากดดันไทยให้เปิดด่านบ้างให้คืนดีบ้างอย่างมาเลเซียนี่พูดจาไม่น่ารักนะครับคุณสำราญครับ
อ๋อ ครับ
อืม
คุณหมิวครับอยู่ดีๆมาเหวี่ยงแหบอกให้ทั้งสองฝ่ายและระงับความรุนแรงก็เขาเป็นฝ่ายก่อความรุนแรงในรอบที่สองนี่ครับ
ใช่ใช่
ก็จัดชาวบ้านมาแล้วที่สำคัญคือ ผู้แทนมาเลก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับก็เห็นอยู่ตามตา
IOT มาเลยังชมเราเลยอ่ะวันก่อน
ใช่
ใช่ครับแต่ว่าคุณสำราญต้องเอาคำชมนี้ไปใส่ไว้ในมือของนายกอันวาอิบราฮิมนะครับ คงไม่ถึงตามระบบราชการเขาหรือไม่นะครับ
สรุปอาจารย์
ให้คุณหมิวหาแฟนคลับแปลเป็นภาษานะครับมหาสาก็ได้ครับภาษามาเลส่งไปเลยครับว่า ผู้แทนคุณยังบอกเลยว่ากัมพูชาเนี่ย ดูท่าทางทำงานไม่เป็นระบบของเราเนี่ยตรงไปตรงมานะครับ แล้วเวลาแถลงการของท่านผู้นำมาเลก็ต้องออกมาให้มันสะท้อนตรงนั้นนะครับไม่ใช่ออกมากลางๆออกมาเหมือนเลือกข้างไปแล้วครับ
สรุปอาจารย์ไพศาลกลางบอกว่าหนังสือของคุณมันเน็ตเนี่ยนะที่ทำหนังสือฟ้องผู้นำโลกรวมทั้ง UN ด้วยเนี่ยนะก็คือเพื่อเบี่ยงเบนประเด็น นะ อย่างนั้นใช่ไหมเป็นประเด็นสำคัญเนี่ย
สองประเด็นครับหนึ่งคือเพื่อกดดันเราเพราะว่าเขายื่นข้อเสนอและอย่างที่เราคาดนะครับว่าเขายื่นข้อเสนอมาหลายวันแล้วไม่ตอบรับ
กดดันเรา อ๋อ
นะครับว่าจะปรับระดับความสัมพันธ์เป็นปกติ
อ๋อ สองเบี่ยงเบนประเด็นความล้มเหลวของตัวเอง
แล้วก็สองก็คือเบี่ยงเบนความรุนแรงตัวเองใช่ครับแล้วก็เอานานาชาติ มาช่วยแทนที่จะมากดดันเขามาช่วยเขา
โดยเนื้อแท้
ในการกดดันเราครับ
เขาไม่ได้ต้องการที่จะก่อสงครามใหญ่ หรือว่ายังไงครับ
ผมคิดว่า ถ้าไม่จำเป็น ทั้งเราทั้งเขาก็ไม่อยากรบกันอีกนะครับ มันจะเสียหายมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ
อ่า
นะครับถ้าใช้อาวุธหนักจริงๆซึ่งก็ยังมีพอสมควรนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ค่อยไม่จำเป็นแต่สองเนี่ยมันยังมีวิธีอื่นที่ได้ผลต่อกับเรา
อืม
ทำให้เราหัวเสียทำให้เราหัวปั่นทำให้เราขัดแย้งกันเองนะครับ
ครับครับ
แล้วก็มีช่องทางพิเศษของเขาที่จะเจาะมานะครับในนะครับโครงสร้างในการทำงานของฝ่ายบริหารของเราเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเพราะผมคิดว่าเขากำลังเลือกเส้นทางที่สองอยู่แต่ว่าถ้าภายใน1
ครับ
เดือนเราไปรื้อ นะครับไปขยับชุมชนเขาแล้วเขาตัดสินใจใหม่ว่าเขาจะเอากำลังเข้ามานะครับโจมตีเพื่อให้เราถอยไปตรงนั้นนะครับจะเกิดสงครามใหญ่ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ สมมติว่าวันนี้วันพรุ่งนี้นี่ คอมมานโดเรานะคุมฝูงชนเราเนี่ยไปจับชาวกัมพูชาที่มาก่อกวนวันนี้อีกพรุ่งนี้อีกเนี่ยนะจับขึ้นรถเอามาขังเลยดำเนินการตามกฎหมายนี่ จะเป็นชนวนใหม่ไหมหรือว่าจะทำให้เหตุการณ์มัน หยุดลงไหมอาจารย์
เป็นชนวนแน่ครับแต่ว่าในถึงระดับไหนเนี่ยบางที
ครับ
ก็ตอบยากนะครับแต่เราเข้าใจว่าเขาก็อ่อนแรงลงไปพอสมควร
ครับครับ
นะครับเขาก็ยัง ไม่อยากจะยกระดับโดยเฉพาะกับรัฐบาลใหม่
อืม
ซึ่งขณะนี้ได้รับการ หนุนจากประชาชนเยอะนะครับว่าให้จัดการกับกัมพูชาคือจริงๆผมคิดว่าทั้งนายฮุนเซนฮุนมาเน่กลัวคนไทยกลัวคุณสำราญกลัวคุณหมิวมากกว่ากลัวรัฐบาลเรานะครับ
ใช่ใช่ สาธุ
คือถ้ารวมตัวกันเยอะๆนะเป็นพลังเนี่ยนะครับมันหลายเท่าครับประชากร
นะ ใช่ใช่ แม้แต่เมื่อวานนี่
แล้วประชาชนเราก็ซับซ้อนมีข้อมูลเยอะนะครับ
เมื่อวานเสกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยพูดได้ใจเหลือเกิน พูดถึงฝากผู้นำเขมรท่านเลิกยืนอยู่ข้างหลังผู้หญิงได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคือ
ครับ
ก็เล่นกันแรงแล้วตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
โอ
ค่ะ
ก็
เคครับ
อันเนี้ยมัน ทำให้เขาเนี่ยต้องปรับวิธีการแล้วก็เจาะเข้ามาบางพื้นที่นะครับ
ครับ
แล้วก็ ต้องอย่าประมาทนะครับ เราปฏิบัติการจากเบาไปหาหนักเรายืนยันว่าไม่บาดเจ็บเขาบอกบาดเจ็บเยอะเลย
อ๋อ ครับครับ
รอบหน้าเราถ้าเราบอกบาดเจ็บเขาบอกไม่หรอกครับเขาเสียชีวิตแล้วมันก็จะยุ่งอะครับ
โอเคครับอาจารย์ครับได้ตามนี้ก่อนวันนี้กราบขอบพระคุณดร.ปณิธานนะครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
ครับ
ท่านอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะคะน่าสนใจนะเป็นการอ่านเกมกัมพูชาแบบทะลุปุโปร่ง
ใช่ใช่นะคือยังไงกดดันไทยแล้วก็เบี่ยงเบนความล้มเหลวของตัวเอง
แล้วจะลากนานาชาติมากดดันเราด้วยแต่ถามว่าเขากล้าจะรบเราไหมก็อาจจะไม่กล้าแต่ต้องรอติดตามนะคะช่วงนี้หมดเวลาของจับตาประเทศไทยแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่ สวัสดีครับ